เฮ้ย เฮ้ยมันมีอะไร
ว้าวชิมแปนซีบานานี
เฮ้ยนี่มันคือชิมแปนซีบานานีนี่หรอเฮ้ยมันเป็นลิงที่มันเป็นอยู่ในกล้วยอะเพื่อนๆเอ้าเจ้าเปาเจอตัวอะไรอะ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กันที่ต้นไม้ยักษ์ครับไปครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทัวร์ที่ตลาดต้นไม้ยักษ์ก่อนครับอันนี้จะเป็นตลาดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ยักษ์กัน ไปเดี๋ยวเราเดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าประมาณ200 เมตรครับจะไปถึงต้นไม้ยักษ์ครับ
Okay.
นี่ก็จะเป็นตลาดนะครับแล้วเขาก็จะมีแบบของขายไปทั่วๆเลย นี่แต่วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไปเดี๋ยวตามกันไปต่อครับ นี่อุ้ย น้ำมันไหลแรงมากไปลงไปเล่นน้ำกันไหม นี่อันนี้ดูบรรยากาศนะครับ ก็คือต้นไม้ที่เนี่ยจะแบบใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยเห็นไหมเหมือนเป็นป่านะครับเพื่อนๆมีต้นส้มโออยู่ตรงนี้ นี่เดี๋ยวเราเดินเลาะเข้าไปครับเหมือนเข้าไปในป่าเห็นไหม
Yes.
จะมีบ่อน้ำโบราณนะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ
อย่าให้มีผีตกมา
เจ้าปาบอกว่าชอบมีผีโผล่ออกมาตรงนี้
ไปดีกว่า
เฮ้ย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 มืออะไรไปดีกว่า คือต้นไม้ที่นี่ก็จะใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอุ้ยอันนี้สองต้นนี้คู่กันเลยครับ ใหญ่มากเขาบอกเราว่ามีต้นเงาะครับนี่
นี่เหรอ
ใช่เงาะจริงๆเลยอะ
ถ้าเป็นผีเหรอ
แต่ยังกินไม่ได้ไงนอกข้างบนแล้วเริ่มแดงนิดหน่อยครับ
ใช่แล้ว
เนี่ยเงาะนี่คือลูกเงาะนะครับเขียวๆนี่เลย
เย็น ใช่จริงลูกเงาะจริง โอ้โหเจ็บมาก
ใช่ใช่นี่อันนี้เริ่มแล้วครับ ข้างบนนู้นน่าจะกินได้มีต้นทุเรียนด้วยไปเดี๋ยวไปดูต้นทุเรียนครับเขาบอกว่ามีลูกด้วยนะ
Yes.
นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนครับ
ไม่เห็นมีต้นไม่เห็นมีลูกเลย
นี่เห็นไหม เดี๋ยวไปหาดูครับเขาบอกว่ามีลูกด้วยนะ
ลูกเล็กหรือเปล่าลูก
แต่ไม่รู้ว่าต้นไหน อาจจะลูกเล็กนะ
Okay.
ช่วยกันหานะครับเพื่อนๆหรอ
ไม่เจอครับ ใครเจอก็บอกครับ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
ไหน
นี่ไง
ไหน
เห็นไหมเดี๋ยวซูมให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู
เห็นแล้ว
นี่ครับมีสองลูกครับ ต้นนิดเดียวออกลูกแล้วอะ
จะไป
นะครับตอนนี้เราถึงบริเวณที่เป็นต้นไม้ยักษ์แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วมันใหญ่มาก300
3 ปี
ปีไม่ใช่3 ปี
เลยเหรอเนี่ย
คือต้นนี้ครับ300 ปีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ใหญ่มากครับเพื่อนๆ ดูดิ ใหญ่มากอะ ดูเทียบกับตัวเจ้าเปาดิ
สูงกว่ายีราฟอีกอะ
<laughs> นั่นน่ะดิ ใหญ่มากนะครับเราจะพาไปสำรวจรอบๆต้นไม้ยักษ์นะครับเดี๋ยวดูว่าเพื่อเราจะเจออะไรแปลกๆนะครับเพื่อนๆนี่เจ้าเปาบอกว่าเหมือนจะเจอสัตว์แปลกๆนะดูเห็นไหม
นี่ไงสัตว์ไง
นี่มันเคลื่อนที่ได้นะ แต่จริงๆอ่ะ มันน่าจะเป็น นี่ดูดิ เต็มไปหมดเลยเห็นไหม
แถวอื่นก็มี
หรอ มันคือสัตว์หรือมันคือมดกันแน่เนี่ย โอเคตามไปตามเจ้าเปาไปนะครับเมื่อกี้พ่อเห็นอะไรแถวๆนี้มาดูดิ
Okay.
มันเหมือนจะมีอะไรไม่รู้อะ เนี่ยแถวๆทำนี้ลองสำรวจดูดิ ทางซ้ายทางซ้ายเฮ้ย
ลงมาดิเราเขาให้ได้แล้วนึกแหละนั่งนี้เลยละ
บอมบาดิโดคอกโคดิโดเนี่ย
และลูกเหรอ
มันเหมือนเป็นตัวลูกนะไปสำรวจอีกครับเพื่อจะเจอตัวอื่นอีกนะเพื่อนๆไปเบาๆดูดีๆนะ
Okay.
ใช่ใช่ใช่มีกิ้งกือด้วยนะ ก็คืออันเนี้ยมันเหมือนอยู่ในป่านะเพื่อนๆมันก็จะมีแบบสัตว์อะไรเยอะแยะไปหมด ไปตามไป เลาะไปเรื่อยๆเลาะไปเรื่อยๆสำรวจที่ว่ามีอะไรเปล่า เฮ้ยมันมีอะไร
ชิมพันซีนีวานานี
เฮ้ยนี่มันคือชิมแปนซีบานานีนีหรอ เฮ้ยมันเป็นลิงที่มันเป็นอยู่ในกล้วยนะเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเจ้าเปาบอกว่ามีรังผึ้งอยู่ด้านบนด้วยนะเดี๋ยวเราซูมไปให้ดูนะครับ
Yes.
นี่ตรงนี้ครับ เป็นรังผึ้งนะครับ นี่ครับก็คือต้นที่เราไปดูที่เป็นต้นไม้ยักษ์เนี่ยครับก็คือต้นผึ้งนะครับ หรือว่า
เอียงอเชียง
เชียงหรือว่า ยวนผึ้งนั่นเองนี่ต้นนี้มีอายุประมาณ
ยอ ชื่อโคตรแปลกอ่ะ
300 ถึง 400 ปีครับสูง 70 เมตรอะ ว้าว อุ้ยโคตรสูงอะไปเดี๋ยวเราไปกันต่อครับเพื่อนๆบายบายต้นไม้ยักษ์ไปแล้วนะ
นี้เราอยู่ที่ Us and Farm
ไม่ใช่วันนี้เราอยู่กันที่ Us and Out นะครับ อุทัยธานีนี่อันนี้เป็นที่พักของเรานะครับไปเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าที่พักเดี๋ยวเราไปสำรวจกันก่อนครับ
Okay.
นะครับก็จะมีแบบบ้านพักหลายแบบมากเลยครับแล้วก็ ของบ้านพักเราอ่ะนี่สีฟ้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง นี่เขาก็จะมีสวนด้วยเห็นไหม จะเปาจะเข้าไปในสวนเลยเหรอ โอ้ยตกพอตก เขาได้ก็คือเขาจะมีจุดถ่ายรูปอยู่นะครับตรงนี้ นี่ก็จะเป็นสวนดอกไม้นะโอ้ยกิ้ง นี่ครับโอ้โหดูเจ้าเปาเข้าไปในดงดอกไม้ครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นมีสะพานด้วยนะไปพาเพื่อนๆไปดูครับ ว่าที่เราจำได้ที่เราไปต้นไม้ยักษ์อะเราเจอพวกบอมบาดิโดคอกโคโด ด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับไปบ้านพักเราครับมีต้นมะพร้าวด้วย เดี๋ยวเราจะไปตรงสะพานโค้งตรงนู้นกันครับ นี่บ้านพักก็จะมีหลายแบบนะมีแบบนี้มีแบบสามเหลี่ยม นู่นแล้วก็มีแบบเป็นโดมก็มีครับแล้วก็เป็นภูแบบนู้น ไปตามเจ้าเปาไปครับเฮ้ยตรงนี้มีสะพานโค้งครับ ดูดิ ไปเฮ้ย นี่เราขึ้นสะพานโค้งมาแล้วเฮ้ยเจ้าเปาเหมือนเจ้าเปาจะเจออะไรอะ เฮ้ย
ทำไมลีลีลีลาลามันเป็นอย่างเงี้ย
นั่นน่ะดิ นี่เราเจอลีลีลีลาลีลาเฮ้ยไม่เหมือนตัวเก่าที่เรามีนะเพื่อนๆนี่มันเป็นตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย โอเคมันเป็นสองขาเหมือนกัน ไปตามเจ้าเปาไปครับ โอ้อันนี้ก็จะเป็นเลาะสวนไปนะเพื่อนๆนั่นน่ะดิค่อยๆเลาะไปนะ
อยู่ไหนเนาะ
เฮ้ยตรงนี้ก็มีบ่อน้ำนะ เฮ้ยต้นอันนี้เหมือนเป็นต้นน้ำแล้วมีน้ำไหม โอ้ยตัวน้ำที่ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนี้ครับ อากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆ เฮ้ย เฮ้ยเอ้าเจ้าเปาเจอตัวอะไรอะเฮ้ยเจ้าเปาเจอทาราเล่ทาราล่าเจอตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ยเจอตรงนี้แล้ว
เกือบตกน้ำแล้วเชียว
โอ้โหเอ้ยไม่เป็นไรตัวนี้มันว่ายน้ำได้ไปต่อนะโห ทางแบบลึกลับซับซ้อนนะเพื่อนๆ ไป
ไป
โอ้เก้าอี้แห่งวังวนเหรอได้ เอ้ยมีจุดให้นั่งนะ อันนี้คือต้นตะขบนะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาลูกตะขบให้เพื่อนๆดูนี่ อันนี้เรียกว่าลูกตะขบครับเนี่ยกินได้นะอันนี้แบบนี้กินได้นะครับ
ขอกินหน่อยดิ
อะไรลองชิมดูมันจะหวานนะครับ
กินได้จริง
กินได้จริงครับกินได้จริงหวานๆครับ ต้องกัดดูครับ มันจะหวานๆครับ
ว่ะ
เอาไปฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบโดมครับ โอ้ข้างหน้าเราเป็นทุ่งนานะเนี่ย บรรยากาศดีวิวภูเขาครับนู่นสวยเลยฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบที่เป็นโดมนะ เดี๋ยวพาเลาะไปครับ ลึกลับซับซ้อนเอาเรื่องเลยนะครับ โอ้ตรงนี้เป็นวิวภูเขานะเพื่อนๆสวยเลย อ๋อเดินไปต่อได้นะ
Okay.
ไปครับ
กับกัน
โอเคสุดแล้วสุดแล้วกลับกันครับ ไป เดี๋ยวไปดูโซนอื่นกันต่อนะเพื่อนๆตามเจ้าเปาไปเรื่อยๆครับ เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเราจะเจอตัวอื่นอีกอะ เราเจอมาอีก2ตัวแล้วนะ เฮ้ยเมื่อกี้ใต้ต้นตะขบพ่อเห็นอะไรแวบๆก็ไม่รู้นะ แถวๆนี้ พ่อเห็นอะไรแวบๆเฮ้ย ได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว เฮ้ยเจ้าเปาเจอตัวอะไรมาอีกแล้ว
เป็นฮิปโปกระบองเพชร
เอ้ยแล้วตัวนี้ชื่ออะไรอะ
ไม่รู้ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นฮิปโปกระบองเพชรนะไม่รู้จักเลยว่าตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะครับโอเคไปตอนนี้เราถึงเวลาที่เราจะเข้าห้องแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูที่ห้องพักของเรานะครับไป